ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีวัยรุ่น Giorno นะครับ มาจากลาดพร้าวเลยเซ็ตโช้คหน้านะครับพร้อมกับโหลดนะครับ ก็ทำให้น้องผู้หญิงขี่ก็ ต้องโหลดนะ แต่ถ้าธรรมดาทั่วๆไปผู้ชายเนี่ยผมจะแนะนำเลยว่าอย่าไปโหลดเลยเปลืองตังค์นะครับ เซ็ตน้ำมันOhlins ก็ขี่ได้ดีแล้วนะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้านะครับเราก็ถอดมาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสปริงโหลดนะครับ แล้วก็เซตด้วยน้ำมันของ Ohlins เข้าไปนะประกอบกับตามมาตรฐานนะครับ โช้คก็จะมีความสั้นลงนะฮะประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ เพื่อให้ขับขี่ได้อย่างสบายขึ้นนะครับ ตัวนี้ระยะยุบน้อยอยู่แล้วนะครับ ผมไม่แนะนำให้โหลดมากนะครับ ถ้าโหลดมากปุ๊บมันกลายเป็นระยะยุบมันก็จะยิ่งหายไป เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ายุบได้น้อยนะครับ แต่ว่าการยุบตัวเนี่ยมันจะต้องนุ่มนวลนะครับ ซับแรงได้นะครับทำงานได้ตามปกตินะครับ ไม่งั้นมันจะแข็งกระด้างนะขี่แล้วจะเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ แล้วก็อันตรายด้วยนะครับ
จึงไม่ใช่ทำหน้าที่แค่ล่าม
ครับก็นำโช้คที่เรา
ที่ทนายตั้ม
โหลดแล้วก็เซ็ตน้ำมัน Ohlins ติดตั้งเข้าไปในรถนะครับจากนั้นเราก็ทำการไขด้วยประแจ torque นะครับ
ชัดเจนอันนี้เป็นคำพูด จากฝั่งที่เขาพี่น้องกัน เพราะฉะนั้น
ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์
ไม่ใช่เพื่อสร้างภาพว่าจ่ายเงินได้ดังนั้นจ่ายเขาก็ได้จึงไม่ใช่
14 นะครับ จากนั้นเราก็ทำการติดตั้งบังโคลนเข้าไปนะครับแล้วก็ติดคาลิปเปอร์นะครับทาน้ำยากันคลายนะครับ
ประเด็นที่สอง ทนายตั้มเนี่ย มาพูด ขนาด 300,000 บาทต่อเดือนเขายังยกเลิกแต่ทนายตั้มไม่ได้พูดว่ายกเลิกเพราะอะไรเงิน71 ล้านบาทได้ยังไง เรียกเพื่อการลงทุนเห็นไหมครับ ดังนั้นเมื่อเขาถึงจุด
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ
เพื่อการลงทุนก็ถึงมี
โหลด
กระบวนการ
นะครับ Giorno นะครับ
ที่มันถูก
รถทุกรุ่นนะครับ ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าโหลดนะครับ
เขาก็ไม่รู้เรื่องในประเทศไทยก็ฝาก
ขี่ได้นะครับ ก็
ตั้มก็พาไป
อยากจะให้ขี่ที่ความสูงเดิมนะครับ
ชักจูงวิดีโอคอล
แต่ถ้าเกิดว่าน้องผู้หญิงขี่เราก็อาจจะจำเป็นที่เราจะต้องโหลดนะเพื่อให้น้องขี่ได้สบายขึ้นนะครับ
มีความเชื่อว่าทนายตั้มจะทำเรื่อง
เพราะว่าเบาะสกูตเตอร์มันเป็นเบาะในลักษณะที่ป้าน
คนก็จะมองว่า
นะครับ มันจะไม่แคบสูงเหมือนเบาะรถผู้ชาย
เงินลงทุนไม่ รวยอยู่แล้วนะครับยังจะมาลงทุนเรื่องนี้
นะครับ ขี่แล้วเราจะกางขานะครับ มันก็จะยิ่ง
ในความเป็นจริงเนี่ย
ความสูงก็จะยิ่งเป็นปัญหามากขึ้นนะครับ
เงินที่เขา ตอนนี้เขาลงทุนกับโรงเรียนที่เขาทำ
ก็โหลดก็อย่าโหลดเยอะนะครับยิ่งถ้าเราโหลดเยอะเท่าไหร่
อยากจะให้โรงเรียนว่ามีนักกีฬาอย่างไรมีสนามฟุตบอลอย่างไรอาคารการเรียนอย่างไรมีโภชนาการดีขนาดไหนมีสนามเรียนจ้างครูด้วยเงินที่อ้อยเองอีกเท่าไหร่
ความ การซับแรง นะครับระยะยุบก็ยิ่งหายไปเท่านั้น นะครับ ก็
ดังนั้นการชักจูงในการ
เป็นความหวังดีอย่างหนึ่งนะครับ
ลักษณะ
ซึ่ง
ทำหวยออนไลน์ที่อ้อยชื่อมีช่องทางถูกกฎหมายที่ทนายตั้ม
ผมก็ไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องแบบ จัดทรงอะไรเงี้ยนะครับคำนี้จริงๆแล้วผมไม่ได้ชอบ
ผมบอกว่า เขา
<laughs> ว่างี้ดีกว่า
ให้มี
นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ชอบคำว่าจัดทรง
ระยะยาวกับโรงเรียน
คือรถมันดีไซน์ไว้ดีประมาณหนึ่งแต่ว่าเรามาทำเพื่อให้มันเสริมประสิทธิภาพนะครับ
โรงเรียน
ของน้ำมันโช้คนะครับ ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น
เชื่ออย่าง
นะครับ น้ำมันโช้คก็เหมือนน้ำมันเครื่องนะครับ
ไม่ใช่ว่า
เพื่อนๆก็รู้กันว่าน้ำมันเครื่องมันมีหลายเกรด น้ำมันโช้คก็มีหลายเกรดเช่นกัน
ฝั่งที่เขาพยายามพูดออกมา
นะครับ นี่ก็โหลดเรียบร้อย
ก็ไปยืนยันว่า
นะครับเซ็ตเรียบร้อยนะครับ โช้คก็จะมีความนุ่มนวลนะครับ
ทีนี้พอหมดประเด็นนี้ก็จะนำสู่ว่า
น่าใช้นะครับสนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ Banna Garage นะครับ
เงิน 300,000
โช้คสั้นๆอย่างเงี้ย ราคาไม่แพงนะครับ
เขาก็มาต้องการ
เซ็ตน้ำมันOhlins เนี่ย800 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าโช้คยาวๆใช้น้ำมันเยอะๆเงี้ยเราก็จะเพิ่มไปนะตามสัดส่วนนะครับ ก็แฟร์ๆกันนะครับ ถ้าคิดว่าเข้าร้านแล้ว ไม่คุ้มก็มาซื้อได้นะครับ ผมมีน้ำมันจำหน่ายนะครับ แต่ผมไม่ได้รับสอนทำเรียบร้อยนะส่งงานเนี่ยฮะ Giorno นะครับ มาจากลาดพร้าวนะครับคนที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ